สวัสดีครับ คุณครูชวลิต ผมนายธีรโชติ สีพิมพ์ นักเรียนชั้น ม ห้าทับสี่ เลขที่ สาม วันนี้จะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิก ที่ผมได้ทำการศึกษาค้นคว้ามา ในหัวข้อเรื่องวิวัฒนาการของศาสนา ผมได้ทำออกมาเป็นอินโฟกราฟิกดังนี้ จะเป็นยังไงขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ จากเรื่องบ่อเกิดศาสนาที่ผมได้ทำไปในชิ้นงานที่หนึ่ง ไม่ว่าศาสนาจะเกิดขึ้นจากความไม่รู้ ความกลัว ความเชื่อ หรือเหตุผลต่างๆ เมื่อศาสนาเหล่านั้นเกิดขึ้นมาแล้ว ก็จะมีการวิวัฒนาการดังนี้ ข้อที่หนึ่งนะครับ วิญญาณนิยม มนุษย์ในสมัยก่อนยังไม่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของสิ่งต่างๆ ยังไม่มีวิทยาศาสตร์ และยังไม่มีความเจริญของเทคโนโลยี เมื่อเห็นอะไรที่แปลกแยกไปจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ที่มีโพรงแปลกๆ หรือหินที่มีสีสันแปลกแยกไปจากก้อนอื่น ก็จะคิดไปว่าสิ่งเหล่านั้นมีสิ่งลี้ลับอยู่ภายใน สิ่งลี้ลับนั้นเรียกว่ามานะ หรืออำนาจที่ไม่มีตัวตน แต่มีชีวิตจิตใจ และมีพลังพิเศษมีอำนาจ จึงทำให้เกิดการเคารพนับถือมานะ สมัยนี้เรียกว่าสมัยมานะ ต่อมาจึงเกิดหมอผี ซึ่งหมอผีคือคนที่ดึงเอาพลังของมานะออกมาใช้ตามจุดประสงค์ต่างๆ สมัยนี้เรียกว่าสมัยมายา ต่อมามนุษย์ได้พยายามทำความเข้าใจเกี่ยวกับมานะมากขึ้น จึงได้รู้ว่ามานะแล้วที่จริงแล้วคือวิญญาณ ซึ่งวิญญาณมีอยู่ในทุกที่ ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่แปลกประหลาด ไม่ว่าจะสิงสถิตอยู่ในคนสัตว์ ต้นไม้ ภูเขาแม่น้ำอะไรต่างๆ ก็จะมีการเคารพนับถือสัตว์บ้าง เช่นการเคารพนับถือแมวของชาวอียิปต์โบราณครับ ข้อที่สอง ธรรมชาติเทวนิยม ต่อมามนุษย์ได้มีการทำความเข้าใจในเรื่องของวิญญาณมากขึ้น และได้เข้าใจว่าวิญญาณนั้นมีพลังพิเศษเกินกว่ามนุษย์ปกติทั่วไป จึงเรียกวิญญาณว่าเทวดาหรือเทพเจ้า ซึ่งเทพเจ้าเหล่านี้ก็สิงสถิตอยู่ในตามธรรมชาติทั่วไป จึงเกิดการเรียกพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระคงคา เป็นต้น เช่นในศาสนาพราหมณ์ และยังมีการนับถือบรรพบุรุษพ่อแม่ที่ได้เสียชีวิตไปแล้ว และเชื่อว่าท่านจะกลายเป็นเทพเจ้าและเป็นสิ่งสถิตอยู่ในบ้านเรือนต่างๆ ที่เราเรียกกันว่าผีบ้านผีเรือนหรือเจ้าที่เจ้าทางนั่นแหละครับ ข้อที่สาม เทวนิยม ในสมัยต่อมามนุษย์บางพวกก็เกิดความคิดขึ้นว่า เทพเจ้าก็ต้องมีชนชั้นเหมือนมนุษย์ปกติ ต้องมีเทพที่อยู่สูงสุด เปรียบเสมือนพระราชา และเทพที่ลงมาก็เปรียบเสมือนประชาชนทั่วไป ซึ่งคนพวกนี้ก็มีความคิดแตกแยกออกไปอีกประมาณสามพวก หนึ่งคือ พวกที่เชื่อว่าเทพเจ้าสูงสุดมีเพียงพระองค์เดียว เช่นศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม เรียกว่าเอกเทวนิยมนะครับ สอง พวกที่เชื่อว่าเทพเจ้าสูงสุดมีอยู่สองพระองค์ มีทั้งผู้สร้างและก็ผู้ทำลาย คอยบั่นทอนอำนาจกัน เช่นศาสนาโซโรอัสเตอร์ เรียกว่า ทวิเทวนิยม สาม พวกที่เชื่อว่าเทพสูงสุดก็มีหลายพระองค์ เช่นศาสนาพราหมณ์ เรียกว่าพหุเทวนิยม ข้อที่สี่ อเทวนิยม ในเวลาต่อมามนุษย์บางคนก็คิดว่าเทพเจ้าอะไรนั่นไม่มีอยู่จริงหรอก เป็นเพียงสิ่งที่มนุษย์คิดกันขึ้นมาเอง แล้วก็ไปเคารพนับถือกัน สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นมันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน มีเหตุผลต่างๆในการเกิด มีปัจจัยหลายๆอย่างรวมกันถึงจะเกิดขึ้นได้ สุดท้ายแล้วชีวิตของมนุษย์จะเป็นไปยังไงก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวมนุษย์เอง ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการดลบันดาลของเทพเจ้า ในเรื่องของวิวัฒนาการของศาสนาที่ผมได้ทำการศึกษาค้นคว้า และทำออกมาเป็นอินโฟกราฟิก และได้อธิบายไปภายในคลิป ก็จะมีเพียงเท่านี้ ผมขอขอบคุณครับ